สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ป้ายาสตอรี่จ้า เอ่อวันนี้น้องมาจะ จะมาย้อมไหม มัดหมี่เหมือนเดิม วันนี้ย้อมเป็นสี ผสมให้ออกเป็นสีน้ำเงินครามเนาะ ไหมสีขาว มัดเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะได้สองผืนเนาะ ทอได้ สองผืนก็คือ ทอนานาง ทอใส่นานางแล้วจะได้สองผืนหมายไม่ค่อยเยอะ ตัวนี้ใช้สี สีน้ำเงินแก่นะ นี่สีน้ำเงินแก่ ใช้หนึ่งซองแต่ไม่ต้องหมดนะ ถ้าเราใช้ เอ่อถ้าเราใช้อยากได้เก๋เก๋เก๋เอ่อเข้มสีน้ำเงินออกเข้มเนาะเราก็ใส่หมด แต่ป้ายาไม่ใส่หมดเพราะว่าเดี๋ยวขอให้มันสดหน่อยหนึ่งก็คือ หนึ่งซองเหลือไว้นิดหน่อย นี่ เหลือไว้นิดหน่อย ไม่ใส่หมดนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินมน นี่เป็นกระปุกแบบนี้เขาเขียนว่าน้ำเงินมน ตัวนี้ผสม กับสีน้ำเงินแก่นะ ตัวนี้ใช้ช้อนตวง ประมาณ ถ้าเป็นช้อนช้อนกาแฟ เป็นช้อนกาแฟก็จะใช้สองช้อนพูนๆเนาะ ป้ายาใช้เป็นช้อนนี้ นี่ใช้หนึ่งช้อน จ้วงอย่างนี้เลยนี่ ใช้หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนเต็มเนาะ หนึ่งช้อนนี้จะได้ประมาณหนึ่งซอง ก็คือถ้าเรามา มามาวัดกันก็จะได้หนึ่งซองนี้คือ พอผสมตัวนี้ใช้ สีน้ำเงินเข้ม หนึ่งซองกับสีน้ำเงินหม่นหนึ่งช้อนก็เท่ากับว่า เท่ากัน ส่วนส่วนผสมเท่ากันเนาะ คือประมาณอย่างละหนึ่งซอง แต่นี้ก็คือ ไม่เอาให้ไม่ให้มันเข้มมาก ไม่ให้สีเอ่อออกออกเข้มมาก ก็เลยใช้ น้ำเงิน น้ำเงินแก่หนึ่งซองไม่ให้หมดเนาะก็คือเหลือนิดหน่อย กับสี <coughs> น้ำเงินหม่นอ่าประมาณหนึ่งซองเนาะคือสองช้อน สองช้อนกาแฟ แล้วก็ผสมด้วยน้ำยาตัวนี้ เป็นน้ำยาล้างจาน เอ่อน้ำยามันจะทำให้สีละลายเร็วเนาะ สี ผสมเข้ากันง่ายเพราะใช้สองตัว <coughs> ใช้สองตัวต้องให้มันผสมให้เข้ากันก่อน ตัวนี้จะออกมาเป็นสีน้ำเงินอ่าออกครามเนาะ เป็นสีน้ำเงินออกครามไม่ใช่ มันจะเป็นอีกสีอีกสีหนึ่ง ผสมให้เข้ากัน เราคนตัวน้ำเป็นน้ำร้อน เป็นน้ำร้อนหรือน้ำแต่น้ำอุ่นมันจะไม่ค่อยสีจะไม่ค่อยละลายนะป้ายาใช้น้ำร้อน น้ำร้อนมาผสมกับสีสองตัว เป็นสีน้ำเงินแก่ สีน้ำเงินแก่หนึ่งซองเนาะ กับสี อ่าน้ำเงินมนประมาณหนึ่งซองเท่ากันเนี่ยก็คือตวงสองช้อนเนาะ สองช้อนก็ไป แต่ถ้า ถ้าถ้าอยากได้ออกเข้มๆก็คือใช้สีน้ำเงินแก่หนึ่งซองหมดเลย แต่ถ้า ลดเข้มหน่อย ให้ออกน้ำเงินสดนิดนึง พอดีสวยก็คือเหลือไว้หน่อยหนึ่งเหลือสีน้ำเงินแก่ไว้นิดนึง แต่ถ้าไหม ไหมเยอะอย่างเช่นว่า อย่างเช่นไหมสีเออไหมทอสองทอสองผืนแต่ว่า ใช้ ไหมเส้นใหญ่เนาะไม่ไม่ไม่ทอหน้านาง ก็ใช้หนึ่งซองหมดเลยก็ได้ เพราะว่า ถ้าไม่ใช้หน้านางมันจะใช้ไหมเยอะเนาะ ตรงนี้ใช้ไหมจุ่มลงไปแล้วก็ตามเลย การตำก็คือไม่ต้องใช้มือบีบเนาะ เรากระทุ้งกระทุ้งเบาๆเนาะไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม่ต้องลงแรง ใช้กะละมังหรือใช้ครกก็ได้บางคนก็ใช้ครกแต่ว่า ป้ายาจะไม่ใช้ครกเพราะครกมันแคบ เวลา ไหมลงมันออกมันมันจับตัวเป็นก้อนแล้วก็จะทำให้ สีไม่เท่ากัน ส่วนกะละมังนี่เราสามารถเขี่ย ได้เนาะ แล้วก็กลับไหม ตำให้นานให้ทั่วเลย ก่อนย้อมแช่น้ำก่อนเนาะแช่น้ำ แช่น้ำเปล่า แต่ถ้า จะให้ ไหมมันนิ่มเนาะไหมนิ่มก็คือใช้น้ำยาตัวนี้ ผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็แช่ไหมก่อนจะย้อม มันจะทำให้ไหมนิ่มแล้วก็ย้อมง่าย การย้อมแล้วก็ตามลักษณะนี้เนาะ จนกว่าเราจะพอใจว่ามันเข้าหรือยังมันพอดีหรือยัง ก่อนที่เราจะ เอาไปต้มป้ายาจะใช้วิธีต้มเนาะ ลงต้มในหม้อเลยค่ะประมาณแบบน้ำเดือดๆก็ ลงต้ม ลงต้มเลย